ตั้งสัจจะอธิษฐาน ขอรักษาศีลให้มั่นคงมากที่สุด การที่จะสู้ด้วยบุญ สู้กับทุกอุปสรรคกรรมที่เข้ามา และเปลี่ยนชะตาชีวิตให้กลับมามีความสุข ขอให้รู้เลยว่า ตอนนี้เราเหมือนกำลังล้ม หรืออาจจะส่วนเซเสียหลัก ฉะนั้นเราต้องหาหลักยึดที่มั่นคงก่อนเป็นอันดับแรก เพื่อพยุงให้ลุกขึ้นสู้ใหม่อีกครั้ง สัจจะอธิษฐานเป็นสิ่งแรก เป็นหลักยึดเหนี่ยวที่ต้องทำ สัจจะอธิษฐานคือการตั้งใจให้มั่น มุ่งตรงไปในสิ่งที่ทำได้ยากให้สำเร็จ และให้เข้าใจให้ดี อธิษฐานไม่ใช่การอ้อนวอนขออะไรจากที่ไหน แต่เป็นการลงมือปฏิบัติ ทำด้วยตัวเองอย่างสุดกำลัง เพื่อให้สิ่งที่เราได้ตั้งสัจจะอธิษฐาน ให้สำเร็จตามที่เราต้องการ เหมือนมีเป้าหมายชัดเจนให้เราเดิน ให้เราตั้งใจทำทุกวิถีทางเพื่อไปให้ถึง สำหรับคนที่จิตไม่มีกำลัง หรือต้องการกำลังใจมากๆมาช่วย จะไปตั้งสัจจะอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ทำได้ แต่เมื่อตั้งสัจจะอธิษฐาน เพื่อให้ท่านเป็นพยานแล้ว ต้องทำให้ได้ตามนั้นนะ ไม่เช่นนั้น จะผิดสัจจะวุ่นวายเข้าไปอีก รวมถึงกำลังใจที่จะสู้ ลดลงไปอีก ถ้าทำไม่ได้จริงๆ สัจจะอธิษฐานเป็นเรื่องง่ายมาก เป็นเรื่องที่เรากำหนดเอง ตั้งเองได้ และขอให้ทราบไว้ว่า สัจจะอธิษฐานนั้นเป็นต้นเหตุ เป็นจุดกำเนิดแห่งบุญที่ยิ่งใหญ่มาก และเป็นหนึ่งในทศบารมี หรือบารมีสิบประการเลยทีเดียว สัจจะบารมีที่เราอธิษฐานนี้ หากเราสามารถทำได้อย่างมั่นคงแล้ว เราจะสร้างบารมีด้านอื่นๆ อีกหลายบารมี ตามมาจนครบทศบารมี ไม่ว่าจะเป็นทานบารมี ศีลบารมี เนกขัมมะบารมี วิริยะบารมี ปัญญาบารมี ขันติบารมี อธิษฐานบารมี เมตตาบารมี อุเบกขาบารมี เพราะเราเป็นผู้มีสัจจะแล้ว พูดอย่างไรทำตามแบบนั้น เมื่อขยับไปข้อไหนของการสร้างบารมี ก็ทำได้หมดแน่นอน จะให้ทานก็มั่นคง จะรักษาศีลก็ไม่ด่างพร้อย จะปฏิบัติธรรมก็ทำได้ มีความเพียร เกิดปัญญา มีความอดทน มีเมตตาสูง และปล่อยวางเป็น นอกจากนี้แล้ว ยังทำให้เราเกิดกำลังใจในการปฏิบัติธรรม เพิ่มมากขึ้นไปอีก สำหรับสัจจะอธิษฐานในเรื่องต้องเร่งทำที่อยากแนะนำสำหรับคนที่เจอวิกฤต เจออุปสรรคกรรมหนักๆก็คือ ตั้งสัจจะอธิษฐาน ขอรักษาศีลให้มั่นคงมากที่สุด ทำไมต้องเน้นเรื่องศีล เป็นเรื่องเร่งด่วนหลายคนคงสงสัย ขอตอบเลยว่า อุปสรรคกรรมทั้งหลายเกือบทั้งหมด มาจากการผิดศีล ไม่ว่าจะข้อเดียวหรือกี่ข้อก็ตาม ยิ่งผิดซ้ำๆ ทำกรรมไม่ดีซ้ำๆตลอดยิ่งไปกันใหญ่ เหมือนเริ่มจากผิดศีลข้อเดียว ลามไปถึงข้ออื่น เหมือนไฟลามทุ่ง เผาไหม้ทุกสิ่งจนหมด เริ่มจากกรรมเบาๆ อาจไปถึงกรรมหนัก ที่แก้ไขอะไรไม่ได้ ต้องรับกรรมสถานเดียว อย่างผิดศีลข้อสุราเมรัย กินเข้าไปก็ไม่มีสติ จะยับยั้งละอายเกรงกลัวต่อบาป ทำอะไรไม่คิด แล้วลามไปถึงฆ่าสัตว์ตัดชีวิต โกหกตอแหลคุยโว ลวนลามผู้หญิง ขโมยของผู้อื่น จากข้อเดียวพินาศหมดทั้งชีวิต คนผิดศีล แย่งคู่ครองเขา ลามไปถึงโกหกปิดบัง จนถึงมีการเบียดเบียนทำร้ายร่างกายกัน ลุกลามไปทุกข้อ จนบางคนถึงฆ่าเพราะความหึงหวง ชีวิตเลยจะต้องติดคุกติดตาราง ครูบาอาจารย์ท่านย้ำเลยว่า อยากมีชีวิตที่ดี ต้องรักษาศีลให้มั่นคงได้ก่อน ตุ่มที่มันมีรูรั่วเต็มไปหมด เราจะเติมน้ำสะอาดเข้าไปมันก็รั่วออกมาหมด เหมือนชีวิตเรา สร้างบุญเท่าไหร่ บุญก็ไม่ส่งผลสักที เพราะเรายังทำบาปทำกรรม อย่างผิดศีลอยู่ตลอดเวลา บุญส่งผลไม่ได้ หรือส่งผลได้ก็น้อยมากๆ เปลี่ยนชีวิตไม่ได้เลย ให้เลิกกรรมชั่วทั้งปวงก่อนจะสร้างบุญ เพราะศีลนั้นปิดทางไม่ให้เกิดกรรมชั่ว เราอยากมีชีวิตใหม่ จึงต้องวางรากฐานชีวิตใหม่ให้หนักแน่นมั่นคง ศีลจึงเป็นเรื่องแรกที่สำคัญมาก เพราะศีลเป็นรากฐานแห่งคุณงามความดีทั้งหลาย เป็นเหตุแห่งความสุข ศีลเป็นเหตุแห่งโภคทรัพย์ และกำจัดปิดกั้นความชั่วทั้งปวง และที่สำคัญ การรักษาศีลให้มั่นคง ไม่ต้องใช้เงินทองแม้แต่สลึงเดียว แต่ด้วยสัจจะ ด้วยใจที่ตั้งมั่นเด็ดเดี่ยวล้วนๆ ขอให้เข้าใจคำคำนี้ให้ดีที่สุด ทุกชีวิตเริ่มจากการเกิดก็จริง แต่ชีวิตใหม่ที่ดี จะเริ่มจากเราคิดได้ และลงมือทำได้เมื่อไร เมื่อเราย้อนเวลากลับไปดูชีวิตที่ผ่านมา วางใจเป็นกลาง เราจะยิ่งเข้าใจ จะเห็นว่าอุปสรรคกรรมตอนนี้ เกิดขึ้นเพราะเหตุอะไร ด้วยการผิดศีลล้วนๆใช่ไหม ถ้าตอบว่าใช่ ก็ต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วน อุดรูรั่วก่อนรักษาศีลใหม่ เพื่อจะเก็บกักบุญ ล้อมบุญใหม่ที่เราจะสร้างขึ้นมา ไม่ให้รั่วไหล ให้ผลบุญที่เราทำนั้น ส่งผลกับชีวิตที่เหลืออยู่ ให้ดี ให้สุข ให้เจริญขึ้น แต่ถ้ารู้ ก็รู้ว่าตัวเองทำบาปกรรมมา ผิดศีลมา และตอบว่าไม่ใช่ อย่างคิดเข้าข้างตัวเองแบบผิดๆ อย่างแท้ ประมาณว่า อะไรๆคนอื่นเขาก็ทำ หรือฉันไม่ได้ทำ ฉันทำดีสุดยอดอยู่แล้ว คนอื่น สิ่งอื่นรังแกมาทำฉันต่างหาก ถ้าคิดแบบนี้ จะแก้อะไรไม่ได้เลย จะอยู่ฝั่งมืดดำตลอดกาล ทุกเรื่องที่เกิดขึ้น ถ้าเรามีสติ วางใจเป็นกลาง ไม่คิดเข้าข้างตัวเอง มองย้อนกลับไปเราจะเห็นว่า เหตุแห่งปัญหาเกิดจากอะไร และมีปัจจัยอะไรบ้าง มาสนับสนุนให้เป็นเช่นนั้น ยิ่งเข้าใจ เราก็จะพบทางแก้ไขหรือบรรเทาได้ ด้วยปัญญาธรรม ด้วยบุญบารมีของเราเอง เมื่อเรารู้แล้วว่าที่ผ่านมาเราบกพร่อง เราอยากมีชีวิตใหม่แล้ว ให้ตั้งสัจจะอธิษฐาน รักษาศีลใหม่ ขอให้ระลึกอยู่เสมอว่า อย่าทำเล่นๆ ศีลที่เราตั้งใจรักษา ตั้งสัจจะอธิษฐาน ต้องทำให้ได้จริงๆ เราต้องเข้มแข็งพอกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นมาทดสอบ ถ้าไม่แน่ใจ ทำได้บ้างไม่ได้บ้าง ให้เริ่มจากบางข้อเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ หรือเป็นช่วงเวลาก่อนก็ได้ เพื่อสร้างกำลังใจให้เพิ่มมากขึ้น ขั้นตอนแรก ให้ตั้งสติให้ดีก่อน ทำสมาธิสั้นๆ เป็นการสร้างบุญใหม่ก่อน เพื่อชำระจิตใจให้เรามีพลังงานมากที่สุด แล้วให้ระลึกถึงบุญที่ทำมา แล้วตั้งสัจจะอธิษฐาน สังเกตให้ดีๆ ช่วงที่เราตั้งสัจจะอธิษฐาน รักษาศีลอย่างมั่นคง โดยเฉพาะข้อที่เป็นเหตุแห่งบาปกรรม ที่มาส่งผลให้เราลำบาก อุปสรรคกรรมต่างๆ จะค่อยๆคลายตัวลง เมื่อเรารักษาศีล ศีลก็จะช่วยรักษาเรา และตัวช่วยที่จะทำให้ศีลเราบริสุทธิ์เป็นบุญใหม่มากยิ่งขึ้น คือตัวเราเองไม่ละเมิดศีล เราไม่ยินดีไปด้วย เมื่อเห็นผู้ผิดศีล และไม่สนับสนุนให้คนทำผิดศีล สามอย่างนี้จะช่วยให้เราได้บุญใหญ่มากในชีวิต ค่อยๆแก้ไขวันละนิด หลุมที่ลึก เราต้องใช้เวลา เงื่อนที่ผูกกันแน่น ต้องค่อยๆแก้ทีละเปลาะ กิเลสที่พอกหนา กรรมไม่ดี ที่เคยเป็นอาจิน ต้องค่อยๆลดลง ใช้ปัญญาทำช่วย รับรอง ถ้าตั้งใจสู้จริง เราทุกคนทำได้ เมื่อศีลมั่นคงแล้ว ก็ถึงเวลาแห่งการสร้างบุญใหญ่ ที่จะพลิกทุกชีวิตอย่างแน่นอน